สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสามเณรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ ขอเจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าทุกรูปนะ และขอเจริญธรรม เจริญสุข เจริญทรัพย์ ไปยังสาธุชนผู้สนใจในการฟังธรรมในวันนี้ทุกท่านเลย วันนี้โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าพระภิกษุสามเณรนับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูป บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ในเราเราท่านทั้งหลายทำทานศีลภาวนาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ขอเราได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกัน ให้โควิดมาลายศูนย์ ให้ร่ำรวย ให้เข้าถึงธรรม ให้แข็งแรงอายุยืนฟื้นฟูศีลธรรมสว่างไสว ไปทั่วทั้งโลกกันเลยเทินสาธุ กาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตะมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระภิกษุและสามเณรโดยเฉพาะในวันนี้ สามเณรตัวน้อยๆนะฮะเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าไม่รู้รูปไหนนะญาติโยมก็ตามติดติดตามว่าท่านจะมาอ่าน ธรรมะอะไรเณรรูปไหนนี่ ที่นำมานั้นก็น้อมนำจากพระพุทธองค์นั่นแหละหรือว่าน้อมมาจากหลวงปู่บ้าง หลวงพ่อทั้งสองบ้างหรือคุณยาอาจารย์บ้าง ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ให้ลูกเณรได้แสดงความสามารถเนาะ แล้วก็ญาติโยมก็จะได้จดจำสดับรับฟังธรรมะ จากสามเณรน้อย ซึ่งก็สามเณรน้อยก็ตื่นเต้นนะฮะ ลงชื่อกันโอ้อยากจะอ่านธรรมะพระอาจารย์อยากจะมาออกซูม อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าคิวเข้าคิวนะฮะทีละรูป ด้วยเวลาที่ เรียนนักธรรมบาลีเยอะด้วยกิจวัตรกิจกรรมก็มากด้วยแล้วก็ต้องมาเรียน ศึกษาทางโลกด้วย สามเณรที่เอามาให้ อ่านธรรมะเบื้องต้นก็จะเป็นสามเณรที่ เคยมีทักษะอยู่แล้วนะฮะส่วนสามเณรรูปอื่นก็ให้อ่านบาลีอ่านหนังสือคล่องสักนิดหนึ่งค่อยมาพบปะกับญาติโยมนะฮะ ก็เบื้องต้นอาตมาก็มีธรรมะจากคุณครูแม่เล็กมาฝากนะฮะ ท่านก็เคยบอกว่าที่พวกเรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ปัญหาหลักๆของมนุษย์นะ มีอยู่สามอย่างท่านบอกปัญหาจากการดำรงชีพเช่นเกิดจากการแสวงหาทรัพย์ไม่เป็นจากความเป็นหนี้จากสภาพดินฟ้าอากาศที่ไม่เอื้อมหน่วยเหล่านี้ก็เป็นปัญหานะฮะ อันที่สองปัญหาจากการอยู่ร่วมกัน ซึ่งก็เอารัดเอาเปรียบกันเบียดเบียนรังแกกันฉกชิงวิ่งราว ตลอดจนปัญหาการก่ออาชญากรรมเป็นต้นอันนี้ก็เป็นปัญหา นะฮะปัญหาที่สามคือปัญหาจากกิเลสบีบคั้นแม้เราไม่เจอปัญหาจากการดำรงชีพรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองหรือว่าไม่เกิดปัญหาในการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาแต่ว่ากิเลสในใจนี่แหละมันจะทำให้เราอะไรฮะโอ้มาคุเลยกลางวันเป็นฟืนกลางคืนเป็นไฟ นะฮะก็เรียกว่าถ้า อันที่สามเกิดขึ้นเนี่ยความโลภโมโหโทสะความอาฆาตพยาบาทมาลักลุ่มหลงมัวเมามันก็ตามมา นี่ก็จะนำไปสู่การอะไรฮะ การทำลายหรือทำร้ายคนอื่นได้ ปัญหาทั้งสามอย่างนี้ จะหนักเป็นเบา เบา เป็น หายร้ายจะกลายเป็นดีทำได้ยังไงก็คือเบื้องต้นนะโยมนะ สวดธรรมจักรบ่อยๆ มันนั่งสมาธิทำใจหยุดใจนิ่ง ตามเสียงคุณครูแม่ใหญ่เนี่ยเรื่อยๆเลยทุกวันได้ยิ่งดีเลย แล้วก็ตามโบราณท่านว่า วันใดยังไม่ทำทานวันนั้นอย่าเพิ่งรับประทานอาหารอยู่ในวงทานข้าวคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยหรือว่าลูกหลานอยู่ด้วยก็ตามตักข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ซะก่อน ตักข้าวให้ลูกหลานซะก่อนหรือว่า มีกฐินผ้าป่าวางอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งวางอยู่หัวเตียงวางโต๊ะหมู่บูชามีซองเนาะแล้วก็สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยแสนสองแสนล้านสองล้านก็ว่าไปตามกำลังฐานะอธิษฐานจิตแล้วค่อยมาทานข้าว วันใดยังไม่สมาทานศีลวันนั้นก็อย่าเพิ่งออกจากบ้านนะฮะให้ศีลนั้นเป็นเกราะป้องกันภัยซะก่อนก่อนออกจากบ้านก็สาธุหลวงปู่หลวงพ่อครับผมขออาราธนาศีลครับนะฮะอย่างนี้ก็ได้เอาแบบย่อๆแต่ว่าทำด้วยความตั้งใจ หรือว่าคืนใดยังไม่สวดมนต์สมาธิภาวนายังไม่ทำใจใสๆดวงใสๆองค์พระใสๆแล้วก็คืนนั้นยังไม่เข้านอน ถ้าทำได้อย่างนี้นะโยมนะปัญหาจากการดำรงชีพจากการที่อยู่ร่วมกันหรือปัญหาจากกิเลสบีบคั้นนะหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะเป็นหายร้ายก็จะกลายเป็นดีก็วันนี้ในส่วนอาตมาก็ ขอเจริญธรรมถึงญาติโยมแต่เพียงเท่านี้ส่วนลูกเน นนะฮะตอนนี้ลูกเนนก็ใจจดใจอะไรนั้นติดตามกันเลย
เมล็ดโพธิ์บ่มเพาะแล้วแก้วพระศาสตร์ เมล็ดโพธิ์หวังประกาศธรรมพระชินสี เมล็ดโพธิ์ฝากญาติโยมเอื้ออารี เมล็ดโพธิ์นี้หวังเติบใหญ่ให้ร่มธรรม
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ และพระคุณเจ้าที่เคารพ สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกๆรูป และขอเจริญพร ญาติโยมผู้มีใบหน้า สว่างกระจ่างด้วยออร่าแห่งบุญบารมีกันทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยในรายการเมล็ดโพธิ์ที่มีสามเณรตัวน้อยๆมาแสดงธรรมให้คุณโยมทุกท่าน ได้รับฟัง สามเณรชื่อสามเณรธินภัทร บุญเยี่ยม อายุ สิบสอง ปี เรียนนักธรรมชั้นตรี และบาลีประโยคหนึ่งสอง
สามเณรชื่อสามเณรรัตนจักรรุ่งน้อยอายุเก้าปี เรียนนักธรรมชั้นโท และบาลีประโยคหนึ่งสองครับ
วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจ จากผู้ชมทางบ้านมาว่า เวลาเราใส่บาตรโดยใส่ของที่ผู้ตายชอบไปให้ เขาจะได้รับของนั้นหรือไม่ครับ น้องเณรคิดว่าอย่างไรครับ ว่าได้ไหมครับ
นั่นสิครับ สามเณรว่าน่าจะได้นะครับ เวลามีงานศพเห็นคนชอบเอาอาหาร มาวางข้างโลง แล้วมาเคาะโลงให้ ผู้ตายมากิน เอาจริงๆแล้วมันได้ไหมครับ
อยากรู้กันใช่ไหมครับ คุณโยมคนไหนอยากรู้กดหัวใจรัวๆให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ งั้นเรามาฟังคำตอบจากหลวงพ่อกันเลยครับ หลวงพ่อท่านเมตตาให้คำตอบว่า พระไม่ใช่นายไปรษณีย์นะครับ จะได้รับเอาของไปส่งให้ใคร เวลาใส่บาตรเราใส่ของที่ผู้ตายชอบมากๆ และอุตส่าห์ทำอย่างประณีต บุญที่เราได้ก็ประณีตไป ตามนั้น ส่วนคนที่ตายแล้วเขาจะได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่า ถ้าเขาอนุโมทนาได้ เขาก็ได้ ถ้าเขาอนุโมทนาไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ครับ
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่พี่เณรมีตัวอย่างเพิ่มเติมไหมครับ น้องเณรยังงงว่าทำไมมีคนที่อนุโมทนาไม่ได้
อ๋อ จะอุปมาให้ฟังง่ายๆนะครับ เช่น ปีนี้เราไปทำธุรกิจได้กำไรมาสิบล้าน พอรวยแล้ว เราก็นึกถึงพี่ๆน้องๆ ที่เคยตกตะกำลำบากมาสามคน เลยไปซื้อรถเบนซ์มาสามคัน คันแรกจะไปให้พี่ชายคนโต เผอิญไปค้าเฮโรอีน เลยจับติดคุกตลอดชีวิต รถคันนั้น พี่ชายคนโตก็เลยไม่ได้ใช้ พี่สะใภ้กับลูกๆหลานๆของเราได้ใช้แทน เพราะพี่คนโตติดคุกไม่สามารถใช้รถได้อีก รถคันที่สองขับมาให้น้องชายคนรอง ปรากฏว่า เจ้าคนนี้เป็นพวกขับรถซิ่ง ยังเขาขาหักใส่เฝือกอยู่ คิดว่าถอดเฝือกเมื่อไหร่จะไปซิ่งต่อ กรณีนี้ เช่น ผู้รับยังได้รับรถ แต่น้องต้องถอดเฝือกก่อน จึงจะมีสิทธิ์ใช้ได้ รถคันที่สาม มาให้น้องชายคนเล็กสุด ไปถึงพอดี เขา หัดขับรถ กำลังคล่องกำลังฟิต พอส่งกุญแจให้ เขาสตาร์ทขับไปเลย เพราะ อยู่ในสภาพที่กำลังขับรถได้
เห็นภาพเลยครับ ก็เช่นเดียวกัน บุญที่เราทำไว้ เราเป็นคนทำบุญ เราได้แน่นอน ก่อนใครๆครับ ส่วนคนอื่น ที่เรากุศล ให้ เขาจะได้หรือไม่ ยังไม่แน่นอน เรานึกอุทิศ เรานึกอุทิศส่วนกุศล ให้คน นั้นคนนี้ ถ้าใครสามารถอนุโมทนา บุญได้ ก็ตกนรก ขุมไม่ลึกก็รับได้ แต่ถ้าใครตกนรกขุมลึกๆ อนุโมทนาบุญไม่ได้ ได้แต่ร้องโอยโอย เขารับบุญ ไม่ได้ เพราะ ว่าเขาตกนรกลึกเกินไป กรวดน้ำเท่า กรวดน้ำให้เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถ ทำให้เขารับได้
สำหรับบางคนที่ตายแล้วไม่ถึงกับตกนรก เป็นแค่เปรต ทุกข์เหมือนกันแต่น้อยกว่าครับ ทันทีที่เรากรวดน้ำให้เปรต พวกนี้ก็อนุโมทนารับบุญ เขาสามารถรับได้ บางพวก ก็ตกนรกตื้นๆ กำลังจะหมดเวรอยู่ในนรก ตอนที่กรวดน้ำให้ก็ไม่ได้รับ ตอนเมื่อพ้นเวร จึงจะรับไปได้
ส่วนคนไหนที่ทำบุญไว้มาก ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดา พอรับ พอเราอุทิศส่วนกุศลให้ เราก็อนุโมทนารับ ได้ทันทีเป็นการเพิ่มบุญ ให้เขาอยู่สวรรค์นานๆ
น้องเณรและคุณโยมทุกท่าน อย่างไรก็ตาม เราจงจำไว้ว่า เราเป็นคนทำบุญ คนแรกที่ได้รับบุญ คือตัวเราเอง ส่วนคนอื่นๆ ถือว่าเป็นผู้อาศัยบุญของเราและกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ใช่แล้วล่ะครับ เมื่อได้บุญแล้วก็ไป ไปเรื่องของเขาว่าเขาปรารถนาอะไรกำลังบุญก็จะส่งให้ ไม่ใช่ทำบุญด้วยไก่ทอด คนที่ล่วงลับไปแล้ว ได้ไก่ทอดไปกิน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะบุญได้เปลี่ยนแปลงของละเอียดของทิพย์ในภาพที่ใช่หล่อเลี้ยง ที่ใช้หล่อเลี้ยง เจ้าของบุญนั้นนั่นเองนะครับ เจริญพร ตั้งใจรับพรนะครับ สัพพโล
ภาวินนิโมโตสัพพสันตาภวัตชิโตสัพพเวรมติกันโตนิมุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัช
จันตุสัพ
ปะโลโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ
ตา
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน
สุขัง
ขัง พ
พลัง
ลัง
อ่าเป็นยังไงคุณโยมนะฮะฟังลูกเณรแล้วก็จับประเด็นให้ดีนะ อ่านคล่องบ้างไม่คล่องบ้างหรือเสียงชัดบ้างไม่ชัดบ้างเราก็ต้องตั้งใจฟังนะคุณโยมนะ สุสูสังลัพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาสุสูสังลัพเตปุญญังฟังด้วยดีก็ย่อมได้บุญนะฮะฟังธรรมนี่ได้ปัญญาด้วยได้บุญด้วยอย่าไปคิดว่าโอ้สามเณรตัวน้อยๆนะฮะอย่าดูถูกสมณะว่าตัวเล็กนะฮะสามเณรเหล่านี้คือประโยคเก้าในอนาคตคือเจ้าคุณคือเจ้าอาวาสวัดต่างๆอาจจะเป็นสมเด็จอาจจะเป็นสังฆราชก็ได้นะฉะนั้นวันนี้ได้เห็นเป็นบุญตาได้ฟังสามเณรเทศสอนเทศนาก็เป็นบุญตัวบุญใจโยมนะฮะก็ขอให้ปลื้มปลื้มแล้วก็นำไปปฏิบัติในวันนี้ก็ด้วยอานุภาพพระรัตนตรัยบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ขอคุณโยมทั้งหลาย มีชีวิตที่ปลอดโควิด ร่ำรวยรุ่งเรืองทั้งทางโลกและการสร้างบารมี ปฏิบัติธรรมะใจหยุดนิ่งใจใสใจสบายเข้าถึงความสุขภายใน สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติสร้างบุญสร้างบารมี ตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านจงทุกประการเทอญ